สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ วันนี้อ๊อฟกับต้าพามากางเต็นท์ที่สวนส้มโอ อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ระยะทางจากรังสิตมาที่สวนส้มโอ เก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ถ้าเราเข้ามาถึงเมืองนครนายกนะคะ ตรงสามแยก สามแยกโลตัส จะมีจะเลี้ยวขวาไปมุ่งหน้าสู่ปราจีนบุรี เราจะผ่านวัดนะคะ แล้วก็ผ่านสะพานข้ามสะพานแม่น้ำนครนายก พอลงสะพานไปก็จะเจอไฟแดงไฟเขียว และให้เลี้ยวซ้ายตรงยาวตลอดเลยค่ะ ประมาณ สิบหก กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ให้สังเกตป้ายทางด้านซ้ายมือจะมีป้ายว่าสวนส้มโอกางเต็นท์เล่นน้ำนะคะ ก็ขับตามลูกศรเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเป็นทางดินประมาณ หกเจ็ดร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงทางด้านหลังออฟก็จะเป็นทางเข้าเข้ามาแบบนี้ นะคะ ส่วนตรงนี้สามารถจอดรถนะคะ แล้วก็ เล่นน้ำได้สำหรับคนที่ไม่ได้มานอนกลางเต็นท์นะคะ ไม่เสียค่าเข้านะคะ แล้วก็จอดรถฟรีนะคะ แต่เรามี ซุ้มตรงแคร่นะคะ ให้เช่านะคะ แค่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเช่า ปูเสื่อนะคะ เสื่อก็ผืนละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ค่าเช่านะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มากางเต็นท์นะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ แล้วก็ค่าใช้บริการห้องน้ำ ห้า บาทนะคะ แต่ว่าคนที่มากางเต็นท์ก็ใช้ห้องน้ำได้ฟรีนะคะ ร้านอาหารจะอยู่ตรงนี้ค่ะ จะมีร้านอาหารนะคะ ขายอาหารตามสั่ง ขายส้มตำ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายอะไรทุกอย่าง นะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ร้านอาหารนี้จะเปิด สามถึงสี่ทุ่มนะคะ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็เปิดนะคะ แต่ว่าถ้าคนน้อยก็ทุ่มสองทุ่มก็ปิดนะคะ ก็แล้วแต่คนเยอะคนมากคนน้อยนะคะ ค่าบริการกางเต็นท์สำหรับที่นี่นะคะ คนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เด็กถ้าความสูงเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ก็คิดตามราคา หนึ่งร้อย บาท ถ้าความสูงไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ก็ฟรี นะคะแล้วก็ที่นี่มีเต็นท์ให้เช่าเต็นท์ละหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่มีที่นอนไม่มีอะไรให้เช่านะคะคุณต้องนำมาเองไม่มีบ้านพักให้เช่านะคะที่นี่เตาให้เช่าชุดละหนึ่งร้อยบาทพร้อมถ่านแล้วก็ที่ปิ้งนะคะเสื้อชูชีพมีให้เช่านะคะตัวละห้าสิบบาทนะคะแล้วก็มัดจำห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ห่วงยางนะคะห่วงยางก็เช่าห้าสิบบาทมัดจำหนึ่งร้อยบาทนะคะส่วนแค่ที่อ้อบอกไปแล้วว่า เขาให้เช่าทั้งวันก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็จะเป็นแบบนั้น นะคะสำหรับคนที่มานั่งแคร่นะคะถ้าใครไม่อยากนั่งแคร่อยากปูเสื่อก็เจ็ดสิบบาทเขาก็มีให้แบบนี้ อ๋อ หรือถ้าใครอยากโทรมาจองที่นี่เขาจะจองสถานที่ไว้ให้ด้วยด้วยนะคะแบบอยากได้ติดริมน้ำก็ติดต่อได้ที่คุณตุ้มนะคะนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะก็เบอร์ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ ห้า ห้า แปดนะคะเดี๋ยวยังไงออฟจะเขียนลงทั้งท้ายให้ด้วยนะคะโอเคทีนี้ ห้องน้ำจะมีแค่ส่วนตรงข้างร้านค้าสวัสดิการนะคะมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะคะแล้วก็ ออฟจะพาเข้าไปดูห้องอาบน้ำกับห้องสุขาและเราค่อยไปดูลานกางเต็นท์กันนะคะตามมาเลย ค่ะตรงด้านหลังของออฟก็คือห้องสุขากับห้องอาบน้ำนะคะห้องสุขาจะมีสี่ห้องห้องอาบน้ำก็มีสี่ห้องเรามาดูห้องสุขาใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะห้องสุขาทั้งหมดมีสี่ห้องก็จะเป็นแบบชักโครกแบบนี้ แล้วก็ แบบนั่งยอง อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ ชักโครกหนึ่ง นั่งยองหนึ่งแล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำสอง อาบน้ำจะเป็นแบบตักอาบนะคะตักอาบ ค่ะพอหมดจากซุ้มที่เขาตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถกางเต็นท์ได้ยาวเลยนะคะเขาจะมีแค่วางไว้อย่างนั้นนะคะถ้าใครต้องการใช้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสามารถยกมาไว้ข้างๆเต็นท์ได้เลยนะคะแบบนี้ ใช่อันนี้คือเจ้าของสวนส้มโอนะคะ เจ้าของสวนส้มโอ ที่ตอนนี้เข้ามาดูแลเองแล้วนะคะ ก็ปรับปรุงสถานที่นั่งทำแคร่ทำอะไรใหม่นะคะ ให้มันแข็งแรงทนทานยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงฝากที่สวนส้มโอหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ เอ่อที่สำหรับไว้กางเต็นท์นะฮะจะมากางเต็นท์ก็ได้นะฮะจะมาเล่นน้ำเช้าเย็นกลับก็ได้นะครับมีอาหารขายนะฮะครับอนาคตก็อาจจะมีบ้านพักนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแต่ว่าก็มีเต็นท์ให้เช่าแล้วนะคะสำหรับใครที่มาเล่นน้ำแล้วอยากค้าง
ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะนำเต็นท์มาฮะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
บางคนมาสี่หลังขาดหลังหนึ่งก็มาเช่าเราฮะแต่เรามีไม่เยอะนะฮะเรื่องเต็นท์ให้เช่าเนี่ยมีนิดเดียวถ้าขาดเราก็พอมีเสริมให้นะฮะไฟก็มีให้ใช้นะฮะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ค่ะไฟ
ครับถ้าใช้ไฟก็คิดแค่ห้าสิบบาทถ้าไม่ใช้ก็ไม่เสียนะฮะโต๊ะเหมือนกันนะฮะไม่ใช้ก็ไม่เสียใช้ก็เสียนะฮะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ถ้าต้องการความสะดวกสบายนะคะอยากได้โต๊ะเข้าไปนั่งอะไรก็
ครับ ครับจะใช้ไฟแสงสว่างก็มีนะฮะจะใช้ พัดลมก็ต่อไฟได้นะฮะคิดแค่ห้าสิบบาทนะฮะต่อหนึ่งกลุ่มนะฮะครับ
อ๋อพัดลมที่นี่มีให้เช่าไหมคะ
พัดลมก็มีครับตัวละหนึ่งร้อยบาทนะฮะถ้าเช่า
อ่าพัดลมมีให้เช่าหนึ่งร้อยบาทด้วยนะคะ
ครับมัดจำสามร้อยครับ
อ่า
แล้วก็ ค่าไฟห้าสิบบาทเนี่ยพัดลมเราก็ให้ใช้สามตัวไม่เกิน้นะฮะ
โอ ใช้พัดลมได้สามตัวนะคะ
ครับแล้วก็ มากี่คนก็ชาร์จแบตได้หมดนะฮะไม่จำกัดนะฮะแต่ห้ามใช้พวกยกตัวอย่างหม้อหุงข้าว
ค่ะ
นะฮะ เตาไฟฟ้าเพราะว่าไฟเรา
พวกเครื่องฟ้า แอร์ตู้เย็น
ไฟเราไม่พอครับ
ค่ะ
นะฮะครับ
ค่ะก็คือให้ให้ความแสงสว่างเอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแล้วก็ก็คือ
ครับครับครับ ครับ
คลายความร้อนของเราได้ก็ด้วยพัดลมนี่นะคะก็คือมากางเต็นท์ความสะดวกสบายก็แบบนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณคุณเด่นชัยมากนะคะ
ครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไงก็เชิญเพื่อนๆมานะคะที่นี่
ครับเชิญครับมาเยี่ยมชมได้นะครับ
น้ำไหลเย็นสบาย <laughs> งอกได้ออกแล้ว
เงาะก็ใกล้ออกแล้ว
ค่ะ
ส้มโอก็ใกล้
โอเคค่ะเล่นได้สบายเลย นะคะที่นี่น้ำไม่ลึกนะคะเสาร์อาทิตย์จะปล่อยน้ำเยอะหน่อยนะคะวันธรรมดาน้ำก็จะปล่อยลงมาน้อยหน่อยเพราะว่าเป็นน้ำเขื่อนนะคะส่วนที่กางเต็นท์ไว้นี่นะคะ เมื่อเรามาติดต่อแล้วยังไม่ต้องจ่ายเงินนะคะเดี๋ยวตอนมืดนะคะเจ้าของสวนเขาจะเดินมาเก็บที่เต็นท์เองนะคะใครใช้ไฟเขาก็บวกกับค่าใช้ไฟไปด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับ ลานตรงนี้นะคะตรงนี้ที่ที่ออฟยืนอยู่เนี่ยรถสามารถจอดเข้ามาข้างในในสนามหญ้าได้แล้วก็กางเต็นท์ได้เลย นะคะกางเต็นท์ได้เลยแบบนี้ค่ะ จอดรถแล้วก็กางเต็นท์ขนของลงอย่างนี้เอารถจอดไว้ได้เลยนะคะตรงนี้จะเป็น ต้นส้มโอเป็นสวนส้มโอก็จะมีต้นส้มโอ ไปหมดเลยทั้งลานแบบนี้ ค่ะสำหรับ ลานกางเต็นท์เขานะคะ ก็กางได้ฝั่งนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับถ้าฝั่งนี้เต็มแล้วนะคะ ถ้าคนวันไหนคนมาเยอะๆ ก็กางด้านบนฝั่งนี้ได้นะคะ ก็จะมีถนนขับรถผ่านตรงกลางนะคะ ก็จะเป็น ต้นส้มโอ ต้นมะม่วง มีเงาะ มีขนุนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกอไผ่ซะเยอะกว่า ค่ะตรงออฟยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดจ่ายไฟนะคะ จะมีหลายจุดนะคะ เป็นตามเสามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะให้ต่อไฟแบบนี้คุณก็นำสายพ่วงมาเองนะคะ ต่อไปที่เต็นท์แบบนี้เขาคิดห้าสิบบาทนะคะ ส่วนส้มโอไม่ได้มีแต่ส้มโอนะคะ มีขนุนดกด้วย <laughs> เต็มต้นเลย นะคะ
เยอะเนาะ
อ่า เรามาวันนี้ก็เจอแฟนคลับอยู่สองเต็นท์นะคะ นี่ข้างๆเต็นท์เราเลยวันนี้ โน่นค่ะ <laughs> ลงไปแช่น้ำดื่มเบียร์ <laughs> ได้อยู่ด้านล่างเลยนะคะ น้ำมันไม่ลึกค่ะ สามารถเอาเก้าอี้ไปนั่ง ดื่มนั่งทานขนมทานอาหารเล่นได้นะคะ แช่น้ำเย็นๆนะคะ แล้วค่อยกลับขึ้นมาพักผ่อนข้างบน นี่ <laughs> นี่ก็อีกเต็นท์หนึ่งนะคะ เข้ามาทักว่า เราได้ทำช่องไหมนะคะ เหมือนจะคุ้นๆหน้าเขาบอกงี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมช่องของเรานะคะ แล้วก็เต็นท์ของออฟเองวันนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวให้พี่ต้าพาไปดู ตรงด้านสุดของสวนนะคะ ทางโน้นที่เขากำลังเล่นน้ำกันอยู่นะคะ ส่วนออฟก็จะเตรียมอาหารเย็นวันนี้รอชมเมนูอาหารเย็นของเรานะคะ เด็ดจริงๆเลยกับปลากระพงทอดน้ำปลาและ ผัดพริกแกงสองสหาย ติดตามชมเย็นนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะทำน้ำยำนะคะ ที่กินกับปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ เรามาดูกันเลยว่าทำยังไง ก็ หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ ซอยให้ละเอียดเสร็จแล้วก็มีมะม่วงเปรี้ยว นะคะ เอาพริกกับหอมแดงมาเทรวมกันแบบนี้ ใส่น้ำปลาลงไป ไปเลย
เยอะเลย
ใช่เพราะเราทำถ้วยใหญ่ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปให้มันออกหอมๆหวานๆ นี่ ถ้าคน แบบชอบน้ำมันหวานหน่อย ก็เอาน้ำตาลปี๊บไปเคี่ยว ให้มันเป็นน้ำเหมือนน้ำเชื่อมอะค่ะ แล้วเอามาเทใส่ แต่เราทำแบบง่ายๆเนาะ
ใส่นิดนึงเพื่อความนัว
ใช่
เป็นอันเสร็จสิ้น
ชิม อืม มะม่วงเปรี้ยวนะ ต้องต้องเอาแบบเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่มะนาว ไป เปรี้ยว
เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ทำอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้เราจะเอาปลากระพงลงไปทอดนะคะ ก็ทอดตัวมันก่อน เพราะว่าตัวมันเราซื้อมาเนี่ยเราล้างให้สะอาด แล้วเราก็มาแล่เอาเนื้อปลาออกหั่นเป็นชิ้นๆ มันก็จะเหลือ ตัวปลาแบบนี้ นะคะ เอามาทากับแป้ง แล้วค่อยเอาลงไปทอด จะได้ทานได้หมด
แป้งจอร์นสัน
<laughs> แป้งทอดกรอบ โอเคค่ะ เราทอดปลากระพงเสร็จแล้ว อย่างนี้นะคะ ทอดตัวมันก่อนแล้วเอามาวาง ฝั่งนี้ก็ได้ เอาเนื้อปลามาวางทับ เนื้อปลาที่เราหั่นนะคะ แล้วทอดเรียบร้อยแล้ว เทียม กระเทียมซอยบางๆ หั่น
อืม
โรยพร้อมกับพริก อย่างนี้ เราเอา น้ำตาลปี๊บนะคะ ไปเคี่ยวกับน้ำมันทอดปลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาซีอิ๊วขาวลงไป มันก็จะได้เหนียวๆข้นๆอย่างนี้ ค่ะ เหนียวๆอย่างนี้นะ เสร็จแล้วนี่คือ ปลากระพงทอดน้ำปลา
เมนูที่สอง
ผัดพริกแกงสองสหายค่ะ
อันนี้คือใส่อะไรลงไป
ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป
อ่า น้ำมันแล้วก็พริกแกงเผ็ด
ผัดให้หอมก่อนนะ
ต่อจากนั้น
อืมนมสด
อืม ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ ใส่เป็นนมสดลงไป แล้วก็เคี่ยวให้มันแตกมันเงี้ยเหรอ
ใช่
ทำไมถึงเป็นสองสหาย
เพราะว่ามีกุ้งกับหมึกเป็นสหายกัน <laughs> ก็เลยเป็นผัดพริกแกงสองสหายไง จริงๆมันก็ผัดพริกแกงธรรมดาแหละค่ะ เอามาเรียกชื่อให้มันแปลกๆเฉยๆ ออฟใส่ทั้งกุ้งทั้งหมึก ออฟก็เลยเรียกสองสหาย ถ้าคุณใส่แต่กุ้งก็ผัดพริกแกงกุ้ง
ใส่ลงไป
ฟ้าใบมะกรูด
อ๋อ พริกชี้ฟ้าใส่ลงไป ใส่ใบมะกรูดด้วยเหรอ
ใช่ มันจะได้หอม อ่า
ปรุงด้วย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ปลาหน่อย
น้ำปลา นิดเดียวเองนี่
ใช่พริกแกงมันมีรสเค็มอยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้
ตาล
น้ำตาลทราย
แล้วก็ชูรสนิดนึง
ขาดไม่ได้นะ บางคน บางคนไม่ชอบก็ใส่นิดเดียวหรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่อืม
ใช่ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้ อืม สีสันสวยงาม
แล้วถั่วลงไป
อ่า เป็นถั่วฝักยาว หั่นเฉียงเฉียง
โอเค เสร็จแล้วนะปิดไฟ
โอเค เรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะกับเมนูอาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ก็นี่เลยผัดพริกแกงสองสหายก็ จะเป็นกุ้งกับปลาหมึก นะคะใส่ใส่นมสด นะคะส่วนนี้ก็ปลากระพงทอดน้ำปลา แล้วก็มีน้ำยำมะม่วง เอาไว้ ราดเวลาทาน
กิน กินกับปลาเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่อย่างนี้ โอเค
มี ต้องมีสาธิตหน่อยนึง
นี่ตักปลามาอย่างนี้ นี่หอมแดงพริกขี้หนูสวนมะม่วงตักน้ำยำ ราดลงไป ปึ๊บ อย่างนี้
ส่ายหัวเหมือนเดิม
<laughs> อร่อย
<laughs>
อืม สด
กินแอมอะไรเนี่ย
อ่ะไม่หมดแหละมันมีน้ำยำราด ผักสดกินได้หมดนะคะ
อืม ปลากระพงทอดน้ำปลา พริกแกงสองสหาย
นี่ กุ้ง
อืม
แต่เวลากินแนะนำให้ตักน้ำมันด้วยน้ำนี่จะเป็นน้ำนมสด อย่างนี้ แล้วลงไปที่ข้าว อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อืม อร่อยต้องใส่หัว
แกงผัดแตงกวา แครอทสด
คนเยอะมาก
อร่อยไหม
เยี่ยม
กินปลา มีกระเทียมราดด้วย มันไม่หมด
กระเทียมสด
ใช่ นี่
อร่อย อร่อย อ่าราดมา อืม อร่อย อร่อยจริงๆ <laughs>
ทานข้าวนะคะ <laughs>
ฟังเสียงน้ำไหลไปด้วย
วันนี้ ถือว่าแน่นค่ะ
อะไรแน่น <laughs>
เต็นท์
เห็นแน่นเลยฮะ นี่ใส่พริกไปเลย
วันนี้ดีใจค่ะ มีเพื่อนๆกลุ่มเต็นท์มาทักทาย <laughs> ถ้ากางตรงที่ที่ออฟอยู่ตรงนี้นะคะ ในในส่วนบริเวณตรงตรงออฟกลางอยู่ตรงเนี้ยจะไกลห้องน้ำหน่อยนะคะ เพราะว่าห้องน้ำมันมีอยู่จุดเดียว
แต่ชอบวิวตรงนี้ ตรงนี้วิวสวย
สวยค่ะ
<laughs> ลืมกินผักเลย กำลังดีนะเนี่ยแซ่บดิ
ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะคะที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็ในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ มีน้ำให้เล่นนะคะ
น้ำราดนี่รสชาติดุเดือดครับ
<laughs>
ดุเดือด
เราหั่นพริกขี้หนูสวนใส่ลงไปเยอะหน่อย แล้วเวลาเราเคี้ยวมันจะได้รสชาติความเผ็ดเข้าไป
ถ้าไม่เปรี้ยวเนี่ย เราก็เติมน้ำมะนาว
ใช่
ช่วยลงไปได้ นะ เอารสที่มันเอาให้เราอร่อยอะ
ผัดพริกแกงใส่นมสดนี่นะคะ ใส่พริกแกงแล้วก็นมสดข้นๆหน่อยนะคะ เวลาออกมา น้ำมันจะได้ข้นๆขึ้นมันด้วย ปลากระพง คือเราจะไม่แล่เนื้อแล้วหั่นเป็นชิ้นก็ได้นะคะ เราจะทอดทั้งตัวก็ได้ ถ้าใครอยากทำง่ายๆ ไม่ ไม่จำเป็นต้องมาแล่เนื้อแล้วหั่นเป็นชิ้นแบบออฟที่ ที่ออฟทำอย่างนี้ คือเวลาเราทานมันง่ายค่ะ มันเป็นชิ้น แล้วก็ตัวของตัวปลา ถ้าเราแล่เนื้อออกนะคะ ตัวก้างมันเวลาเอาไปทอดมันกรอบ มัน มันสามารถกินได้หมด
เนื้อมันจะแห้งหน่อย
พรุ่งนี้เช้าเรามีเมนูง่ายๆทำให้ดูด้วยนะคะ เป็นอาหารเช้าของวันพรุ่งนี้ รอติดตามดูตอนเช้านะคะ ยังไงก็เราสองคนขอกินข้าวเย็นก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะถ่ายบรรยากาศตอนเช้า น้ำไหลเย็นๆให้ดูนะคะ พร้อมกับอาหารเช้าในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย อาหารเช้าเราคือข้าวผัดกุ้ง กระเทียมเจียว
ใส่ไข่โอ้ยบำรุงจังเลยอ่ะสองฟอง แครอทแล้วก็คะน้า ใส่ลงไป
เสร็จแล้วค่ะ อาหารเช้าของเราข้าวผัดกุ้ง อืม น่ากินไหม แล้วก็ทำพริกน้ำปลามะนาวด้วยนะคะ
<laughs> กินคู่กัน
ใช่ แล้วก็มีผักกับแกล้ม
โอ้ อืม
โอเค โอเคค่ะ ยังไงก็ เดี๋ยวออฟจะขอทานข้าวเช้าแล้วก็เก็บเต็นท์จะกลับกรุงเทพเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม aof&ta พากินพาเที่ยวด้วยนะคะทริปหน้าออฟจะพาไปกางเต็นท์ที่ไหนและทำเมนูอะไรจะได้ไม่พลาดการทริปนี้ สวัสดีค่ะ บาย ดุย อืม เดี๋ยว นี่ราดลงมา ข้าวเช้า ทานข้าวเช้าค่ะ <laughs>